สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนนะครับ พ้อกับช่อง ThorUbon KhonBanKhame ครับพี่น้อง ตัดผักตัดแบบว่า <laughs> ตัดไอ้ยังก็ตัดภาพมาอีกเทื่อหนึ่งก็มาเปิดโพคลิปอยู่ไทยแล้วเนาะพี่น้อง อยู่นครพนมครับ อยู่อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนมเนาะ อย่างที่ฮู้กันดีก็คือวันที่ 5 ถึงวันที่ 13 นะครับ เป็นงานธาตุนะครับ งานธาตุพนม ก็เลยพาพ่อกับแม่มาเที่ยวนะครับ พอดีกับกะมะเลยเนาะ เราเลยอยากมา แม่เราก็อยากมา เราบ่เคยเห็นเนาะ พอดีมื้ออื่นนะครับ วันที่ 5 เนาะ แห่พระอุปคุตเข้าธาตุพนมเนาะ เดี๋ยวสิพาแม่มาเบิ่งแต่เช้าเลย เราเคยเห็นแต่ในคลิป ร้านขายของกำลังเตรียมนะครับพี่น้อง ร้านขายของหลายหลาย พาแพ่พ่อกับแม่เรายางมาย่างเบิ่งแนวกินแลงนะครับ งานเก้ามื้อเก้าคืนเนาะ ตั้งแต่วันที่ 5 ฮอด 13 โอ้ย ลมหนาวเด้พี่น้อง ตอนออกมาจากเวียงคือจั่งฮ้อนๆ พาพ่อกับแม่มา ไปเบิ่งย่างเบิ่งแนวกินแลงครับ มื้ออื่นสิพามาเบิ่งไอ้เขาเจ้าแห่พระอุปคุตเข้าธาตุพนมเนาะ เบิ่งว่าบรรยากาศสิเป็นจั่งใด เฮามาเบิ่ง ป๊าด คน คือเป็นตาท้อแท้ย่างเข้าไป เนี่ยเราว่าเคยเห็นแต่ในคลิป ว่าเขามีงานธาตุเนาะ ผมก็เคยมางานธาตุปี อันนี้นกแม่ นกกระทา สามตัว 100
มาแล้วค่ะ มาแล้ว เรวัตนกกระทาไฮโซมาแล้วจ้า
สิมีอาหารการกินแบบเป็นพวกสตรีทฟู้ดง่ายๆเนาะ แบบของดังในติ๊กต็อกอิหยังซั่นนะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นอาหารทะเลสดเนาะ อันนี้ข้าวเกรียบเห็ด ข้าวเกรียบเห็ดครับพี่น้อง พวกข้าวเกรียบเห็ด โนริสาหร่าย อันนี้พวกขนมปังเวอร์เนาะ ปังเวอร์ พู้นแม่ทุเรียน <laughs> ทุเรียน <laughs> แค่ได้กินก็หนักหัวแล้ว อันนี้กะละแมแม่ นี่กะละแม นี่ อันนี้ห่อหมกแบบคนไทยเนาะ แบบเอาราดใส่ข้าวเลย ก็มีไข่ต้มแล้วก็กิน อันนี้ก็แซ่บนะพี่น้อง อันนี้น้ำส้ม น้ำผลไม้ อันนี้ไส้กรอก
มีก้อนนี่เนาะ แม่นบ่
ข้างในก็จะเป็นโซนขายเครื่อง ขายเสื้อผ้า ขายหยัง
รอไปคนนอกมาตั้ง
เลาะไปก่อนก็ได้ครับพ่อ บักเกาลัด อ๋อ ซี่โครงหมู ดูกข้างหมู ดูกข้างหมูบาร์บีคิวนะแม่ จังออกมาก็ได้
มามา
แม่นครับใครอยากก็จังออกมา อันนี้พวกทะเลดองเนาะ ผู้ใดเป็นมักทะเลดองเนาะ
เลือกดูก่อนได้นะรับประกันความอร่อยนะครับ
อ๋อ แซลมอน
เอาไปชิมก่อนได้นะรับประกันความอร่อยครับอร่อยเลยจ้ะ
แม่เบิ่งบักม่วง บักม่วง <laughs> นั่นนั่นบักม่วงน้อยๆนั่น นั่นนั่น <laughs> แม่เรามัก ออกมาจะมาซื้อก็ได้แม่ เดี๋ยวสิพาพ่อกับแม่เขาไปไหว้ธาตุก่อนจังสิออกมาเนาะ พอดีย่างฮอดธาตุเข้าธาตุก่อนแล้วก็จังสิออกมาเบิ่งย่างเบิ่งเครื่องแล้วก็
Yeah.
ออกมาซื้อของกินเนาะ โอ้ยลมหนาวว่อยๆเลยพี่น้อง โซนนี้ก็ขายของ โอ้ลมหนาวเลยพี่น้อง <laughs> แฮงล็อกไก่ถ่านแฮงแพงเนาะ นี่เด้แม่ส่ง คูณส่งสร้างตัวละ100นึงได้แม่บ่คืออยู่เวียงได <laughs> อยู่เวียงเข้าตัวแม่ตัวละแสนบ่ อันนี้ตัวละ100บ่ครับ <laughs> ผมบอกแม่แล้ว <laughs> มันไปซื้ออยู่เวียงจันทน์มันแพง
ขายุ่มขาปล่อยค่ะ
อืม
ผ้าแบบนี้ค่ะขายืด
โอ้ยนิ่มดีกว่า
<laughs> ผมบอกแม่แล้ว มันถือก มันถือกก็อยู่เวียงเด้อ
This one is very soft.
เอออีซอฟ
Yeah, soft. Look different from
เดี๋ยวเอาอีก
ใส่มวนได้เนี่ย
ไหมอิตาลี
ใส่มวนหลายสีพร้อมได้แม่เพิ่น
หลายสีค่ะจะมาขายุ่มขาปล่อย
เปิดเอาไหม
อ๋อยุ่มนี่แหละมันเป็นแสงดี
ขายุ่มล้าวนั่นน่ะ เจ้ามักผ้ายืดก็มีเนี่ย ผ้ายืด
ผ้ายืดอีกก็มีอันนี้บ่ยืดติ
อันนี้ยืด
ว่าอันนี้ยืดก็อีก
มันหนา
อันนี้บางอันนี้นะ
พอกันเนาะ
อืม
มีสองค่ะ
โอ้พี่น้อง สะออนงานธาตุเนาะคนหลายแฮง หาพ่อกับแม่บ่พ้อนะครับ เน็ตแล้วก็บ่เปิดบาดนี้อ้าว โอ้งามคักเดี๋ยวสิพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งบรรยากาศทางในธาตุเนาะ มาฮอดแล้วขนลุกพี่น้อง ความงาม ความศรัทธา ของ พระพุทธศาสนิกชนเนาะ สองฝั่งโขง ชาวไทยเนาะ และ ประเทศเพื่อนบ้านนะครับพี่น้อง พ่อกับแม่ไปไสน้อบาด ไหว้อยู่สองหม่องเนาะหม่องนี้กับข้างในธาตุเนาะ งามอีหลีพี่น้อง งามเลยว่าเขาเจ้าประดับไฟป๊าดคนข้างใน มันสิได้เข้าไปฮอดบ่ มื้ออื่นน่ะครับเป็นมื้อแห่เนาะมื้อเปิดงานนะครับ มื้อแห่พระอุปคุตนะครับพี่น้อง ป๊าดทุกคน ไผสิเข้าไปได้บาดนี้ โอ้จนล้น ป๊าดโธ่ บุญเทื่อบุญ อันนี้ บุญประจำปีเนาะพี่น้องปีหนึ่งปีละเทื่อ
ขออนุญาตใส่รองเท้าแล้ว
พ่อกับแม่ไปไสน้อ ย้านไปหลงอะนะครับ เพราะว่าเราบ่เคยมา
เนี่ยค่ะขวามือ สั่นเลย
เขาเจ้ากำลังสิตั้งขบวนแห่เนาะ งานก่อนมื้อเริ่มเนาะเป็นพวก เจ้านายนายโตของจังหวัดนะครับพี่น้อง เป็นปีแรกนะครับที่ผมมาถ่ายคลิปเนาะ ปีก่อนนั้นมาปีก่อนปีซืนนั้นมาแต่ว่าบ่ได้ถ่ายคลิปอะครับคือถ่ายคลิปอยู่หวะกระบุด เออน่าจะได้ถ่ายคลิปอยู่มั้ง น่าจะได้ถ่ายคลิปเพราะว่า ถ่ายเด็กน้อยไอ้ เล่นโปงลางอยู่ข้างนอกอะพี่น้อง โอ้ย พอไฟถือกล้องแล้วงามงามครับ ตายละแต่หาพ่อกับแม่บ่เห็นแล้วติพี่น้อง แฮ่งย้านอีพ่อเลาไปล้มฮะ พ่อเลาบ่ค่อยแข็งแรง ย้านเลาไปหาซื้อของแล้วเลาหลงทางอะนะพี่น้อง
ที่ซักซ้อมการแสดงนะครับสำหรับวันนี้นะครับ
เห็นแล้วพี่น้อง ไปเข้าไปข้างในก่อน
ก็จะใช้เวลาประมาณ1 ชั่วโมง
เข้าไปไหว้ธาตุกันมา
ถึง1 ชั่วโมงครึ่งเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องที่มาไหว้ธาตุก็ไม่ได้ให้หยุดนะครับ ก็เข้าช่องนั้นนะครับ ช่วยกันนะครับ เข้าออกช่องนั้นนะครับ เราจะ สร้างสรรค์งานนมัสการพระธาตุให้แกรนแล้วก็ เราจะทำบุญร่วมกันนะครับ ก็ท่านพี่ๆที่ขายของอยู่นะครับ ก็ ไม่เป็นไรนะครับ รบกวนถอยนิดเดียวนะครับ เราจะใช้แอเรียพื้นที่ตรงนี้นะครับ ส่วนมอเตอร์ไซค์คันนี้เจ้าของเพิ่นส่งน้ำหรือเพิ่นไปใส่น้ำ
ไปบูชาดอกไม้กันครับ
ก็ เดี๋ยวเราเคลียร์พื้นที่นิดนึงถ้าจะเข้าออกให้ใช้ลายนะครับ
โอ้ยหนาว
จะใส่เส้นทางเด้อนะครับบ่เป็นอย่างนะครับเข้ากับทางทุกวัน บ่เป็นอย่างครับผมเป็นอย่างครับ ผมก็ท่านสอนแต่สอนเจ้าสู้ผมได้สิ นะครับขอบคุณนะครับ พี่น้องที่มาจะเสี่ยงโชคก็ยังเสี่ยงโชคได้แต่ผมก็ได้เอาลอตเตอรี่นี้
แล้วแต่ หยอดใส่ตู้นะพ่อ
ที่ทางไทยใจที่ไทยใจ สมัยว่าทำบุญ นะครับชื่อเสียงจากจังหวัดนะครับจากนครพนมแล้วก็ไทยวัดนะครับ ขออนุญาต
เอาเลย หยอดใส่ตู้รถพ่อ
แล้ว วันนี้ช่วงบ่าย
ไปไหว้กัน
โรงเรียนนาแก่โรงเรียนพระกับโรงเรียนเอยูสิมาซ้อมนะครับการแสดงอยู่ที่ แต่วันนี้ต้องซ้อมก่อน นะครับ
ครูบาทำวัดเย็นครับ
ต้องขออภัยนะครับต้องใช้พื้นที่น้อยนึง นะครับแต่ใช้พื้นที่
เดี๋ยวถ่ายรูปให้พ่อกับแม่ครับ ได้รูปแล้วเนาะสองเท่า ไปไหว้ ธาตุเด้อบาดเนี่ย เป็นบุญที่ได้มาเนาะพี่น้อง ก็บ่แม่แล้วก็บ่คิดว่าสิได้มากะมะพอดีเนาะ เดี๋ยวให้เพิ่นไหว้ธาตุก่อน คนก็ยังหลายอยู่เนาะให้พ่อกับแม่แล้วเข้าไปไหว้ในธาตุเนาะครับ เป็น สิริมงคล เดินทางไปมาสะดวกบ่มีติดขัด ความงามพี่น้องงามจนขนลุก
นั้นตอนนี้ดู
ภาพ ไหว้แล้วไหว้ธาตุพนมแล้วก็
ลาน ในดอกไปก่อนนะครับ
พาเพิ่นมาย่างเลาะเนาะ เบิ่งของกิน ว้าบักม่วงเป็นตาแซ่บขนาด
ผู้กำกับครับ
อุ้ยหอย ไม้ละ20 บาทครับ ไม้ละ20 บาท แล้วแต่พ่อเด้อผม
ร้อนเลยครับแวะดูก่อนเลยครับ
พ่ออยากก็เอา
ไปดูสมุนไพรไหมครับแวะดูก่อนเลยครับ
แม่เอารถกันอยาก
เอาตัวไหน นี่แหละ
กล่องเท่าไหร่อะครับ
กล่อง60 บาทจ้า
60
จ้า เจ้ากล่องละ100นะ แค่นี้แหละ จ้า สองกล่องละ100จ้า
อันนี้กล่องละ100บ่
สองกล่องร้อย
อ๋อสองกล่องร้อย
กล่องเดียว
เอากล่องเดียวแล้วของแม่กิน ผมบ่กินเด้อ
กินไม่หมด
จ้า
เนี่ยได้บักม่วงนะ ข้างที่ขนมหวานแบบนะครับ
มาชิมกันได้อร่อยกันได้นะคะ เดินตามกลิ่นเดินตามเสียงมาเลยนะคะ อยู่ทางด้านนี้แล้วค่ะ เรวัตนกกระทาไฮโซค่ะ ตัวใหญ่ๆขายไม่แพงนะคะ น้ำจิ้มสามรสนะคะ น้ำจิ้มมีเด็กในท้องกินฟรี ของดีมีมาให้พิสูจน์นะคะ สูตรแรกของเมืองสุโขทัยเลย คุณต้องลองค่ะ
พ่อหนูอยู่ไหนนี่
หอมเกรียมกระเทียมพริกไทยซอสปรุงรสและก็สมุนไพร
กลับมาฮอดโรงแรมแล้วพี่น้องเอ้ยหนาว ข้างนอก19องศาเนาะ18 18เลยล่ะพี่น้องเพราะว่า ตอนออกไป19เพราะว่ากลับมามันหนาวขึ้นหนาวขึ้นครับ โอ้ยเมื่อยครับรถออกมาตะเวียง มากินแวะกินข้าวอยู่อุดรนะครับแวะกินข้าวเปียก แล้วก็อุ้ยส่งเพิ่นภาพเลย <laughs> ยังหัวกะฮอดห้องเนาะพี่น้อง บ่ทันได้เมี้ยนหยัง ก็สิอัดคลิปปิดคลิปละ ขับรถมาแต่ออกมาแต่เวียงนะครับ ออกมาแต่เวียงประมาณ 9 โมง รถติดแฮงครับ เส้นประตูไชนะครับ รถติดอยู่ อู้ย ติดบักโดนนึง แล้วก็ออกมาจากเวียงนะประมาณ 9 โมง 9 โมงครึ่งเนาะ มากินข้าวเที่ยงอยู่ร้านข้าวเปียกเส้นอุดรนะครับ ร้านข้าวเปียกอยู่แยกซังหมากแข้งนะครับ ประมาณเที่ยง 10 เนาะ เพราะว่าเฮาแวะไปไหว้หลวงพ่อพระไสยนะครับ อยู่วัดโพธิ์ไชยนะครับ วัดโพธิ์ไชยอยู่หนองคายก่อนเนาะ พาพ่อลาวไปแวะไหว้เป็นสิริมงคลเนาะ วัดโพธิ์ไชย วัดหลวงพ่อพระไสยนะครับ แล้วก็ออกมาฮอดไสวะ ฮอดสกล ออกมาทางสกลเนาะ สกลแล้วก็แล่นเส้นสกล นาแกเนาะครับพี่น้อง แล้วก็มาฮอดธาตุพนม มาเส้นนี้แหละครับพี่น้อง เส้นออกมาตามเส้นสามแยกบ้านตอง <sighs> พาพ่อกับแม่ลาวไปย่างเนาะ ย่างเบิ่งงาน แล้วก็ย่างไปไหว้พระธาตุ แล้วก็มื้ออื่นสิพาเพิ่นไปเบิ่งแห่พระอุปคุตเนาะ แต่เช้า ขบวนเริ่ม 7 โมงนะครับ สิพาลาวออกย่างไปจัก 7 โมงครึ่งเนาะ พอดีเขาเริ่มแห่เข้า เป็นเทื่อแรกคือกันพี่น้อง ผมสิได้เบิ่งแห่พระอุปคุตเข้ามาวัดธาตุพนมเนาะ จั่งถ่าเบิ่งคลิปนำกันเด้อพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจให้ บ่ได้ถ่ายคลิปตอนออกมาแต่เวียงเนาะ ก็ย้อนขับรถ แล้วก็โน่นนี่นั่นมันยากพี่น้อง เอกสงเอกสารเนาะ มันก็บ่คือทางด่านวังเต่าที่เฮาเคยชินเนาะ ค่าสะพงสะพานเฮาก็ต้องได้สแกนตู้จ่ายเนาะ นั่นล่ะพี่น้อง ก็เลยถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งน่ะ ซอยเบิ่งให้วิวมันขึ้นแหน่พี่น้อง <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ไว้ส่ำนี้ครับ ฝากติดตามคลิปหน้าครับ มื้ออื่น สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย